อ้าว หวัดดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาย้อนยุค พาพี่น้องย้อนยุค อ้าว พ่อใหญ่ลุย เอ๊ะ ว่า เอ๊ะ หันให้ผมหน่อยแหน่ เป็นหยังล่ะพ่อใหญ่ เอ้า หันให้ผมแหน่ โอ้ย 50 ปีแล้ว ผมก็ต้องเห็นนี่ได้นี่ เอาไหม นี่บ่ จับท่าได้ล่ะ
เออ บ่ เพราะมันเดิน
ไม่ใส่บ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังพ้อเด้อนี่ <laughs> โอ้ย นี่โป้เนาะ นี่โป้บ่ นี่บ่
เออ เออ
โอ้ย 50 ปีแล้วก็เห็นแต่ในโทรทัศน์ อ้าว
70 80
เขาเอิ้นไม้งามแง่บ่นี่ เนี่ย เอา
มันมื่นเนี่ยว่ะ มันบ่ได้เฮ็ดเจ้าหึงล่ะ
ทำไม ทำไม
เฮาก็ยังมื่น
มันบ่ได้ซื้อน้ำกิน
คือจังคอต้องเทิงนำบ่ เออ เออ นี่ล่ะพี่น้องเขาเอิ้นไม้งามแงบ โอ้ย 50 ปีแล้วผมก็เคยเห็นนี่แหละ สิได้ไปหัดอีกด้น เออ เออ เอา เออ เออ โอ้ย หนีมือ <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นผมสิเสกปลาให้ ผมสิเสกปลาให้มันอยู่ในขวดตัวนี้ มื้ออื่นให้พี่น้องได้มีวิธีตั๋วกินเหล้านำหมู่ ลูกหลานพี่น้องป้องปาย ใกล้สิปีใหม่แล้ว มื้ออื่นมื้ออื่นก็ปีใหม่แล้ว ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวมื้ออื่นสิบอกสูตร พร้อมทำให้ดูและพร้อมเฉลย ปลาจะมาลอยอ่องหล่องอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> <laughs> ติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะทำให้ดู พร้อมเฉลย ให้พวกเขาไปตัวกินเหล่าน้ำมู เดี๋ยวผมก็จะขอเวลา ฮัดไม่เอาแงบแล้วก็ซุ่งน้ำพอใหญ่ อ้าวอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง มื้ออื่นเจอกัน นี่มื้ออื่นเจอกัน เดี๋ยวปลาจะลอยอ่องลองอยู่ตรงนี้ ผมจะเศษปลาให้ดู คุณก็ทำได้ อ้าวมื้อนี้ขอสวัสดีสวีดัสอยู่ดีมีแห้งคิดฮอดเบิร์ดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ